เมื่อยบ่เจ็บเจ็บเลย เรียนก็บ่รู้เรื่อง ฮ้อนท้องหลาย
ฮัลโหล เออเออบุญบั้งไฟบ่ อ๋อ อืมอืมอืมกลับอยู่ เออ มื้อแลงนี่ล่ะ พ้อกันพ้อกัน
เฮียนไอเทียน ลุกเด้อลุกไปวัดไปวาเด้อ
โอ้ยผู้ใดโทรมา ฮัลโหล เออ ตื่นแล้ว โอ้ย เอามาฮอดแล้วบ่ เออมื้อนี้วันพระเด้ เข้าไปวัดก่อนเนาะ เออเออแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวกูไปอาบน้ำ
ปทา สีเลนะนิพพุติงยานติตัสมาสีลังวิโสธะเย สาธุโอกัสสะโอกัสสะสาธุโนพุทธังจะวรัญจะพระธรรม
พากันมาฮอดแต่มื้อใดล่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
มาแต่มื้อวานยังมื้อแลงละจ้า
โอ้อืม อันพากันมาบุญบั้งไฟบ้านเฮาอยู่บ่
จ้า คิดฮอดบ้าน
โอ้คือฮอดบ้านเออก็พอดีล่ะเนาะบ่ลืมบุญบ่ลืมบ้านเฮาประเพณีบ้านเฮาบุญบั้งไฟ <laughs> ไปอยู่ไกลปานใดก็พากันมา ดีแล้วลูกหล่ะ
สู้หูบอกการล้างถ้วยนี่มันมีตำนานเด้
บ่ ตำนานจังใดกะล่าล้างจาน
เอาอีนี่การล้างถ้วยซานี่ซาหนากับผู้งามคือกูนี่ล่ะ
โอ้ย
แม่นบ่ล่ะ
เออสู อันล้างถ้วยแล้วพากูไปนาเด้อเอามึงสิไปเฮ็ดหยัง อยากไป เอา ไม่ไปโดนล่ะ เออจะสิไปเฮ็ดหยัง
อยากไปห้องก็มาแหมไม่ได้ไปโดนแล้ว
โอ้ยอยากไป น่าน่าน่า
ตอนที่ไปหน้าคือล้างถ้วยก่อน
เออเออไปก็ไปต้อง
ล่าเฝ้าล่าเฝ้าล่า
เปล่าล้างเปล่าแล้ว
เออกูเจอก็พูดนะ
งามคืออีมุก เฮ้ย
โอ้
โอ้เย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  กูถามกูแน่
โอ๊ยหาซะดิ มึงคือมาก่อนกูบ่ถาคนงามเลย รับบ่ได้ บ่บอกบ่กล่าว รับคนบ่ได้ค่ะ มึงเนี่ย
พร้อมบ่
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
ไป
ไป
ไปเลย
เหนื่อยเนาะ โอ้ย
ฮอด ฮอดกัก
เย็นมองมา
อยู่ไสก็บ่สำบายส่ำบ้านเฮาเนาะ
อยู่ไสก็บ่สำบาย อืมกูว่าซั่นล่ะ
กูว่าสั่นล่ะ ให้สู่เสียงกองย่าไหม เฮ้ย นี่อยู่คือเสียงกองย่าเนี่ยล่ะ ไฟหรือเปล่า ไปไปไปเร็ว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 
หลังจากที่พวกเราเดินทางกลับมาร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจังหวัดยโส ที่ได้เฮ็ดสืบทอดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี หลังจากนี้พวกเราก็ต้องเดินทางไปเรียนหนังสือ ไปเฮ็ดงานที่ต่างถิ่น แต่พวกเราลูกหลานชาวจังหวัดยโสขอสัญญาว่าเราสิกลับมาร่วมงานทุกปี เพื่อสืบทอดประเพณีที่ดีงามนี้ต่อไป ดังที่พ่อแม่เราเคยปลูกฝังและฝากไว้ว่า อย่าสิไลลืมถิ้มมูลมังตั้งแต่เก่า อย่าสิเผามอดเมี้ยนเสียถิ้มบ่มีเหลือ บาดว่าเทื่อมื้อหน้าสิพาเราให้เฮืองฮุ อีสานเฮาสิพุ่งเจริญขึ้นกว่าแต่หลัง